ผมก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนครับว่า เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับว่า วันนี้กระบวนการทำต้นทางกลางทาง มันล้มเหลวสิ้นดีนะครับนะหรือที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เต็มแม็กครับเต็มแม็กนะซึ่งผมเรียนให้ทราบว่า เราจะไล่เป็นขั้นตอนนะครับว่า ก่อนที่จะมีการขึ้นศาลขึ้นชกกันในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนนะครับ เราจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลบนเรือกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะครับทุกฝ่ายนะครับนะโดยDSI เป็นแม่งานในการดำเนินคดีอาญากับบุคคลเหล่านี้นะครับ ทุกๆคนครับไม่ต้องห่วงนะครับนะ ซึ่งหลักฐานเหล่านี้นะครับ จะเป็นที่มาของการดำเนินคดีกาวรูดนะครับในคดีน้องแตงโม คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่า นะ จะไม่มีใครดำเนินคดี ไม่มีใครกลัวอิทธิพลของกระบวนการ นะครับตำรวจ ชุดที่ทำคดีน้องแตงโม ไม่มีใครกลัวอิทธิพลของคนบนเรือแม้แต่คนเดียว นะไม่ว่าจะคุณจะมีนะครับนะจะมีอดีตสสหรือจะมีสสหรือจะมีรัฐมนตรีคนไหนเป็น backup นะครับผมยืนยันนะครับว่า นายผมสั่งให้ดำเนินคดี ทุกคนไม่ต้องมีความเกรงใจ ไม่ว่าจะเป็นผบ.ตร.อดีตผบ.ตร.หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือจะเป็นหน้าห้องผบ.ตร.หรือจะเป็น ตำรวจระดับไหนก็แล้วแต่ ให้ดำเนินคดีทุกคน หมอนิติเวช นะครับที่จะมีการไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 28 เมษายน 2568 ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในช่วงบ่ายนะครับก็มีการดำเนินคดีแล้ว2คดี ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะอันนี้ก็ ยังไม่ได้ดำเนินคดีแต่ที่เราดำเนินคดีไปแล้วก็คือ แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน แล้วก็มีการแจ้งเจ้าพนักงานจดข้อความเป็นเท็จ ของเอกปาจีนไปแล้ว1คดี มีการแจ้งความเท็จ ของคดีมนตรีนะครับ ที่ถูกคุณหมอคนสวยได้มีการแจ้งความเท็จกล่าวหาว่ามนตรีนะครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อันนี้ก็ไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 28 เมษายน 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ นะ คดีแตงโม ไม่ใช่ว่า วันนี้เนี่ย ทุกคน ไม่ทำต่อนะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษอาจารย์ปานเทพผม หรือคุณหมอธวัชชัยหรือพยานทุกปากนะครับ ทุกคนยัง รักสามัคคีกลมเกลียวนะเป็นปึกแผ่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลครับว่าจะไม่มีใครถูกดำเนินคดี นะ ทุกคนเต็มแม็กครับนะเต็มแม็กแล้วก็จัดเต็มทุกอย่างนะครับ นะแต่จะไล่2คนแรกก่อน เนื่องจาก2คนแรกเนี่ยมีการพิสูจน์ความจริงแล้วมีการพิสูจน์แล้วว่ามีการปลอมมีการตัดต่อนะครับแล้วก็มีการยื่นหลักฐานเท็จต่อศาลจังหวัดนนทบุรีมีการยื่นหลักฐานเท็จต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับ พวกอย่างนี้ นะครับเราชัดเจนแล้วก็มีการออกสื่อมวลชน ยอมรับสารภาพแล้ว ว่าใครเป็นคน ถ่ายภาพใครเป็นคนนำรูปไปใช้นะครับ ยื่นในศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วก็มอบให้กับทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับ ดังนั้น อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของคดีน้องแตงโมนะให้ทราบนะครับว่า ทุกเรื่องนะครับ หลังสงกรานต์จะเป็นเรื่องของการเดินหน้าเอาผิดกับ แต่หลายคดีที่สำคัญ ที่เรารอหลังสงกรานต์แล้วนะครับ จะมีการจัดหนักจัดเต็ม ทุกคดี คดีของ การหัวนะครับการหัวประมูล นะประกันสังคม ของ4บริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองไทย นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ระบบ IT ที่มีการ เขียนโปรแกรม850 ล้าน จริงๆต้นทุนอยู่ที่1 ล้าน ไปเมคตัวเลขกันมาเป็น850 ล้าน หรือตัวเลขราคาหลักแสนใส่ตัวเลขกัน200 ล้านอย่างนี้ครับนะ ก็ยืนยันนะครับว่า คนที่อยู่เบื้องหลังนะครับนะไม่ต้องห่วงว่าไม่โดนครับนะ ผมทราบข้อมูลหมดอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งผมเคยเป็นที่ปรึกษาของท่านสสรังสิมันต์โรม นะครับพรรคก้าวไกล นะแล้วก็ได้มีพรรคก้าวไกลได้มีการเปิด กระบวนการของประกันสังคมนะ ผมมีหน้าที่คือเติมเต็มนะครับเติมเต็มแล้วเดี๋ยวจะไปจับมือกับคุณรัชนกนะครับในเร็วๆนี้ นะจะไปขอพบแล้วก็นำหลักฐานต่างๆเข้ามาเชื่อมโยงกับเงินของพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศที่มีการจ่ายเงินประกันสังคมและมีกระบวนการนะครับเมคตัวเลขมีการหัวประมูลนะครับเอาคนของตัวเองไปเป็นบอร์ดและตัวเองก็นะครับเปิดบริษัทนอมินีบังหน้านะ ทั้งหมดเนี่ย4บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับถ้าเอ่ยชื่อไปรับรองว่าสะเทือนแผ่นดินเหมือนกัน ไม่น้อยหน้าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นะครับประกันสังคมเนี่ย มีการทุจริตจำนวนมากนะครับเพราะมีเงินนับแสนล้านนะแต่มีกระบวนการที่เอางบประมาณของประกันสังคม นะครับไปทำเมคตัวเลขกันขึ้นมาเมคโปรเจกต์กันขึ้นมาแล้วก็เอาคนของตัวเองไปนั่งเป็นบอร์ดนะครับผมยืนยันนะครับว่า โดยเฉพาะคนที่นามสกุลแซ่อึ้งนะแซ่อึ้งนะครับนะที่เป็นตัวการใหญ่ของการหัวประมูลประกันสังคมอันนี้ผมบอกให้เลยครับว่า ข้อมูลทั้งหมดของคุณนะเราได้มีการเก็บรวบรวมหลักฐานเตรียมที่จะมีการดำเนินคดีกับคุณโดยเฉพาะคุณเป็นตัวการใหญ่ของกระบวนการฮั้วประมูลของประกันสังคมนะครับนามสกุลแซ่อึ้งนะครับนะนามสกุลแซ่อึ้งนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า คุณไม่รอดแน่นอนสำหรับคุณไม่รอดแน่นอน นะคุณเอาเงินสดไปมอบให้เขาทีเป็นกล่องกล่อง มอบให้กับคนนั้นคนนี้ทีละ50 ล้าน30 ล้าน40 ล้าน คุณไม่ต้องห่วงครับ เรามีหลักฐานหมดนะเรื่องของประกันสังคม มีการฮั้วประมูลยังไงคุณไปนั่งเป็นบอร์ดยังไงคุณอยู่หน่วยงานไหนนะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับ ในช่วงสงกรานต์นี้เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะเราทำงานเอกสารอย่างเดียวนะครับแล้วก็ เอกสารต่างๆนะครับ ได้มีการส่งมอบกันมานะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีการ ดำเนินคดีกับกระบวนการเหล่านี้นะ รับรองว่า นะครับทุกอย่างคือ เต็มแม็กนะครับนะเต็มแม็ก นะครับ นะ พวกเอกสารพวกนี้นะครับมันอยู่ในมือทั้งนั้นนะครับนะ อันนี้คือเป็นเอกสารที่ เกี่ยวข้องกับการฮั้วประมูลประกันสังคม ที่เราจะมีการดำเนินคดี นะครับต่อไปในเดือนพฤษภาคมนะครับหลังจากเสร็จคดีแตงโม นะครับผมก็จะมีการ ทำคดี การลักของกลางของกรมปศุสัตว์ไปขาย นะครับก็คือตีนไก่จำนวน 1.2 ล้าน9นะครับกิโลกรัม นะ 1.2 ล้าน9กิโลกรัมนะครับไปขายซึ่งศาลมีคำพิพากษาแล้ว นะครับให้ไปทำลายแต่มีกระบวนการนะครับที่มีการกล่าวอ้างถึงชุดพญานาค ที่มีนะครับ กล่าวถึง นะครับชุดของพญานาคที่มีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งคณะนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการร่วมกับเจ้าที่ระดับสูงข้าราชการระดับสูงของกรมปศุสัตว์ได้มีการเอาไปฝังหลอกพี่น้องประชาชนฝังจริงเพียงแค่5ตู้นะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพตัดต่อปัดแปะนะเอาสมัย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเอาภาพนะครับมาหลอกว่ามีการฝังกลบแล้วที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็มีการเอาไก่ตีนไก่ไปขายให้กับห้องเย็น นะครับรวมแล้วมูลค่าประมาณเกือบ100 ล้านบาทแล้วก็นำไปสวมสิทธิ์ในการส่งออกไปยังประเทศจีนในการเอาไปขายโดยห้องเย็นต่างๆ พวกกระบวนการเหล่านี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับนะ ผมยืนยันนะครับว่า วันจันทร์ที่จะถึงนะครับวันที่ 21 นะครับนะ 10 นาฬิกา ผมจะไปร้องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับขอให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย รับคดีนี้นะครับดำเนินการตรวจสอบกับข้าราชการระดับสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของกรมปศุสัตว์แล้วก็กรรมการ6คนที่เกี่ยวข้องกับการฝังตีนไก่นะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ข้อมูลนะครับได้มีการ นะบรรจุเสร็จสิ้นเช่นเดียวกันนะครับนะ ซึ่ง นะครับเปิดให้ดูสักหน่อยก็ได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องขอบคุณนะ อันนี้คือคุณวิโรจน์ ลักขณานะครับสสพรรคก้าวไกลได้มีการ พูดถึง นะตีนไก่นะครับตีนไก่สวมสิทธิ์นะ พวกนี้นะครับ ตามที่สำนักปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ลงวันที่ 27 ธันวาคม 2517 ขอส่งมอบทรัพย์สินของกลางที่เป็นซากสัตว์ประเภทตีนไก่ ตามพรบโรคระบาดสัตว์พ.ศ. 2558 ที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วจำนวน 1,290,287 กิโลกรัมหรือ 1,290 ตันซึ่งเก็บไว้ห้องเย็น 3 แห่งในจังหวัดสมุทรสาครให้กรมปศุสัตว์นำไปฝังทำลายที่จังหวัดเพชรบุรี นะครับ นะ มีหลักฐาน ว่ามีการลักของกลางตีนไก่นะครับไปขายให้กับ กลุ่มห้องเย็นนะ คุณวิโรจน์ก็ได้ทำภาพน่าสนใจมาก นะครับน่าสนใจมากนะครับว่า ตีนไก่มีกระบวนการกินตีนไก่มีจริงหรือไม่นะ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เรามีหลักฐาน นะครับที่รองอธิบดี นะคนหนึ่งนะครับ นะ ไปสั่งการคณะกรรมการตรวจสอบจำนวน6คนบอก ไม่ต้องเป็นห่วง สามารถเคลียร์ได้กับ DSI สามารถคุยกับอดีตร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ เพราะว่าอธิบดีกรมปศุสัตว์ กล่าวอ้างว่าเป็นเด็กของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ดูแลร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะ แล้วก็อยู่ในชุดพญานาคนะครับ แล้วก็เป็นเด็กของนะ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรผมเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน นะมีการกล่าวอ้างเป็นเด็กของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและเป็นคนของบริษัท ยักษ์ใหญ่นะห้างยักษ์ใหญ่ นะเป็นคนดูแล ดังนั้นไม่ต้องห่วงสามารถเคลียร์จบได้ให้คณะกรรมการ6คนนะครับที่มีคำสั่งแต่งตั้งนะเป็นกรรมการตีนไก่นะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับใครมา ทำอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมก็อยากจะบอกว่า คณะกรรมการตีนไก่คุณก็เตรียมตัวได้เลยถ้าคุณนะครับยืนยันว่ามีการฝังไก่จริง ผมยืนยันนะครับว่า ยินดีออกเงิน 100,000 บาท ในการจ้างรถแมคโครนะครับไปขุดตีนไก่นะ ไปขุดตีนไก่ที่มีการฝังกบ นะครับจำนวน 1,290,000 ตันให้กับ DSI ในการไปตรวจสอบของกลางนะครับ นะผมยินดีฟักเงิน 100,000 บาทจ้างแมคโครเลยนะครับให้ไปขุดของกลางตีนไก่ที่เพชรบุรี และจะดูว่าคณะกรรมการที่มีกรรมการ6คน นะครับ 3 คน นะครับเซ็นลงชื่อแล้ว อีก3 คนยังไม่กล้าลงชื่อ ส่งมอบตีนไก่ของกลางที่มีการฝังแล้วจริงเพราะว่าจากข้อมูล นะครับ ของกลางมีการลักไปขายห้องเย็นนะจากจำนวน3ห้อง นะครับเราทราบหมดแล้วว่า นะครับ รถคันไหนกระบวนการยังไงนะครับเดี๋ยววันจันทร์ที่ 21 เมษายน ก่อนวันที่ 22 เมษายนนะครับเราจะมีการดำเนินการเอาผิดกับกระบวนการเหล่านี้ ที่มีการกล่าวอ้างชุดพญานาคราชซึ่งมีการกล่าวอ้างถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วนะครับอันนี้ผมก็บอกพี่นัทด้วยว่า นะครับกรมปศุสัตว์ก็มีการอ้างชื่อพี่นะครับว่าเกี่ยวข้องกับการลักตีนไก่ของกลางไปขายจำนวน 1,290 ตันนะครับเรื่องนี้ก็ต้อง นะบอกพี่นัทให้ทราบก่อนนะครับนะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่อง นะครับเรื่องเล็กๆนะเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่มีการลักของกลางไปขายเนี่ยนะครับ มันจนถึงขนาดต้องเอาของกลางตีนไก่ของกลางที่ศาลตัดสินแล้วซึ่งมีการรวบรวม ตีนไก่ทั่วประเทศนะครับมาไว้ของกลางห้องเย็น3ห้องเย็นนะเจ้าของห้องเย็น3ห้องเย็นนะครับ ถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือ คุณก็ต้องโดนด้วยนะครับฐานร่วมกันลักทรัพย์ของหลวงนะครับ ลักทรัพย์ของหลวงนี่มีโทษหนักนะครับจะบอกให้นะผมจะบอกให้ว่ามีโทษหนัก เอกสารรถคันไหนติด GPS อย่างไร เอาไปฝังยังไงนะครับคุณก็ชี้แจงให้ได้แล้วกัน นะครับผมมีหน้าที่ตรวจสอบ นะครับนะตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบพบเจอก็ ไม่มีทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนนะครับนะ รองอธิบดีที่ไปการันตีคุณนะครับตัวเขาเองยังไม่รอดเลยนะตัวเขาเองยังไม่รอดนะครับ นะคุณอย่าไปเชื่อมากนะครับนะคุณเป็นข้าราชการของประชาชน การตรวจสอบของDSI โดยเฉพาะชุดของ พี่ยักษ์ณัฐพลดิษยธรรมนะครับเขาไม่มีเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นนะเขาเป็นสายตรงของผู้ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ย เรายื่นเรื่องนะครับให้อธิบดียุทธนาแพรดำ นะครับตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน เดี๋ยวทุกคนจะรู้ความจริงว่าการลักตีนไก่ของกลางเนี่ยไปขาย 1,290 ตันนะ มีใครเอาไปและ ใครจะต้องถูกดำเนินคดีนะก็รอติดตามครับ นะเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย ผมว่างพอดีนะผมว่างนะครับ ไม่มีงานการทำนะ เล่นเรื่องทุจริตอย่างเดียว ผมก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนครับว่า เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับว่า วันนี้กระบวนการทำต้นทางกลางทาง มันล้มเหลวสิ้นดีนะครับนะ ผมนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ลักของกลางไปขาย นะเป็นไปได้ยังไงที่เป็นข้าราชการระดับสูงของกรมปศุสัตว์ปล่อยให้เจ้าที่กรมปศุสัตว์ นะครับร่วมกันลักของกลางจำนวนมูลค่าเกือบ80 ล้านบาทนะครับไปขาย ห้องเย็นต่างๆมีการรับซื้อแล้วเอาไปสวมสิทธิ์ส่งไปยังประเทศจีนนะอันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับ